สวัสดีทุกคนนะครับ ก็วันนี้พามาดู ลูกปลานะ อายุประมาณสามวันนะครับทุกคน อันนี้คือคอกแรกที่ผมทำนะครับ ทำ ทำต่อจากที่ไม่ได้ทำมานานนะ นี่ เห็นไหมอ่ะ นี่ อันนี้น้อยอะ ฝั่งเนี้ยเยอะ นี่เยอะนะ ฝั่งเนี้ย ดูใกล้ๆ เห็นปะวะ กล้องไม่โฟกัสอีก นี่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  อันนี้คือสามวันนะครับ นี่ มีเยอะมาก ส่วนเรื่องจะรอดสักกี่ตัวก็ รออัปเดตติดตามนะทุกคน อืม อันนี้คือผมเอาพ่อพันธุ์เป็น เจ้าตัวนี้นะครับ อันนี้คือผสมใหม่ นะ อันนี้คือผสมใหม่ จะผสมอีกคอก นี่พ่อพันธุ์มันผสมได้เรื่อยอยู่แล้วนะ เป็นพ่อพันธุ์ อะไรเนี่ย เป็น กาแล็กซี่นะ กาแล็กซี่แต่ว่าสีไม่ค่อยออกเท่าไหร่ กับ แม่พันธุ์ก็จะเป็นโค้ยกาแล็กซี่นะครับ สีเข้มมาก อันนี้คือมาอัปเดตให้ดูนะครับ ว่า สามวันเนี่ย ผมจะอัปเดตเรื่อยๆนะ จนกว่าจะถึงตัวแบบขายได้แล้วเนี่ย ผมก็จะอัปเดตเรื่อยๆ อันนี้คืออัปเดตให้ดูการพัฒนาของลูกปลานะครับ แล้วมันจะรอดสักเท่าไหร่นะ อันนี้คือผมเลี้ยงใน ในนี้นะ ส่วนหนึ่งเดือนปุ๊บผมก็จะเอาไปเข้าบ่อใหญ่ แต่อันนี้มันเป็นอนุบาลปลาไปก่อน ผมไม่ได้ทำเยอะนะ ตอนนี้ทำแค่คอกเดียวนะ แค่อยู่ในช่วงทดลองว่าจะรอดสักกี่ตัวนะทุกคน ก็เดี๋ยว พอแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวผมอัปเดตเรื่อยๆนะครับ อันนี้คือวันที่สามของลูกปลานะ เดี๋ยว อี พี หน้ามาให้ดูใหม่ โอเค